สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักกับต้นกระบกนะครับ ต้นกระบกนะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับถึงขนาดใหญ่ เป็นไม้ผลัดใบนะครับ ทรงเรือนยอดเป็นพุ่มนะครับแน่นทึบมีความสูงของต้นประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตรเลยนะครับ ลำต้นเนี่ยนะครับ ลำต้นเนี่ยก็จะ สูงนะครับแล้วก็ตรงนะครับ เปลือกต้นเนี่ยมีสีเทาอ่อนนะครับบนสีน้ำตาลค่อนข้างเรียบ โคนต้นมักจะเป็นภูพรนะฮะเจริญเติบโตได้ในสภาพดินทุกชนิดเลยนะครับในพื้นที่กลางแจ้งนะครับ ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด นะครับมีเขตกระจายพันธุ์อยู่ทั่วทุกภาคของประเทศนะครับตามป่าดิบแล้งนะครับป่าชายหาดป่าเบญจพรรณ ป่าหญ้าและป่าแดงนะครับและยังจัดว่าเป็นต้นไม้ นะครับประจำของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับซึ่งต้นกระบกเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นต้นที่ ค่อนข้างหายากนะครับถือว่าเป็นไม้ไม้โบราณเลยนะครับซึ่งในพื้นที่ของผมเนี่ยนะครับผมได้นำมาปลูกนะครับในสวนของผมด้วยนะครับ อ่าซึ่งขั้นตอนการปลูกเนี่ยก็ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับอันนี้เขาทนอยู่แล้วทีนี้ก่อนที่ที่ที่ผมจะได้เลือกต้นกระบอกมาเนี่ยครับคือแต่เดิมเนี่ย นะครับผมชอบที่จะ กินเมล็ดนะครับเมล็ดของตัวกระบอกเนี่ยครับเขาจะเอาไปคั่วนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักในนามของอัลมอนด์นะครับเป็นเม็ดอัลมอนด์นะครับของทางภาคอีสานนี่แหละนะครับผมก็ชอบกินตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับทีนี้ก็เลยอยากจะนำต้นกระบอกเนี่ยครับมาปลูกในพื้นที่สวนของผมด้วยนะครับทีนี้ก็เลยสอบถาม กับทาง คนขายต้นไม้นะครับว่าแล้วหลังจากที่ผมปลูกเนี่ยผมจะได้ ได้ทานเมล็ดมันเมื่อไหร่นะครับก็ ก็ได้คำตอบมานะครับว่าต้นกระบอกเนี่ยนะครับกว่าที่จะออกเป็นเมล็ด นะครับกว่าที่จะออกผลเนี่ยกว่าที่เราจะสามารถนำมารับประทานได้นะครับก็ใช้เวลานานจนถึงสิบปีเลย นะครับซึ่งสิบปีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราปลูกเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะได้ร่มเงานะครับกับทางต้นกระบอกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องของการรับประทาน เมล็ดของเขาเนี่ยนะครับอันนี้ก็ผมก็รออีกสิบปีนะครับก็ถือว่ารอได้นะครับในส่วนที่เป็นสรรพคุณนะครับของต้นกระบอกบ้างนะครับหนึ่งคือนะครับน้ำมันเมล็ดนะครับกระบอกช่วยบำรุงสมองนะครับอันนี้คือน้ำมันจากเมล็ดมาเลยนะครับ สองเนี่ยนะครับเนื้อไม้เนี่ยช่วยทำให้เจริญอาหาร นะนะครับสามช่วยบำรุงหัวใจ นะครับสี่ช่วยรักษาริดสีดวงจมูก ห้า ช่วยบรรเทาอาการหอบหืด หกช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เจ็ดลูกกระบอกนะครับใช้เป็นยาระบาย นะครับ โดยวิธีการใช้ผลกระบอกอ่อนประมาณหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็นำมาต้มนะครับผสมกับพริกเกลือ แล้วก็ใช้รับประทานสัปดาห์ละครั้ง นะนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ปริมาณที่ เยอะขึ้นนะครับ มากกว่าหนึ่งกำมือเนี่ย อันนี้จะเป็นจะเป็นยาถ่ายแล้วนะฮะ ครับ ส่วนข้อที่แปดเนี่ยช่วยฆ่าพยาธิในท้อง นะนะครับ ช่วยขับพยาธิในเด็กได้ด้วยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงไตนะฮะ ช่วยแก้อาการคันนะครับ ตามผิวหนังนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถใช้ใบนะครับ ช่วยแก้อาการคันตามผิวหนังได้นะครับ แล้วก็ประโยชน์สรรพคุณในข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ เนื้อในเมล็ดเนี่ยมีรสร้อนนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยบำรุงเส้นเอ็น แก้เส้นเอ็นพิการนะครับ บำรุงไขข้อกระดูกนะครับ แล้วก็แก้ข้อขัด ได้นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของทางเม็ดของ ต้นกระบกนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลนะครับ ลักษณะทั่วไปแล้วก็สรรพคุณของต้นกระบกนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าโอเคครับ อันนี้ก็มาแชร์สาระความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เท่านี้นะครับ เราเจอกันทริปหน้า ขอบคุณครับ